สวัสดีครับท่านผู้ชมและเพื่อนๆที่เคารพรักครับเช้านี้บุญส่งถึงมา
จะมาลบกันนะตลอด อยู่หนองคาย
ฮอดวัดพระธาตุลำปางหลวงแต่เช้าเลยครับ
ไปคนโตไม่อยู่
วัดก็ยังบ่เปิดให้เข้าชมหรอกครับ ตอนนี้ก็
อยู่อำเภอเอ่อบ้านกวนมันใหญ่อำเภอเมือง
มีนักท่องเที่ยวมารอ อยู่หลายเลยครับ ตอนนี้หมอกหนานะครับ
อยู่ติดน้ำโขงอะครับ
ร้านค้าแถวๆหน้าวัดนี่ก็ ทยอยเปิด
อ๋อ
นะครับ ทีละร้านสองร้านสามร้านนะครับ นักท่องเที่ยวที่มาก็
ก็ดีเขาเหมาไปเลยก็ได้
หาซื้อของฝากแล้วก็ซื้อ แล้วก็กินข้าวเช้านะครับ เพื่อสิรอให้
โอ้ไม่ค่อยมีเนาะ
วัดเปิดนะครับ เราจะรออีกนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็
เออไม่แน่ใจนะครับ
ซื้อของกินกันนะครับ <laughs> ซื้อของกินของฝากกัน
ไม่ค่อยมาบ่อย
นะครับ
นานๆมาที
นะครับ ตลาดพระเครื่องลำปางก็คึกคักเลยครับตรงทางหน้า
มีสองลูก ลูกเลย
ตรงทางหลังนะครับ มีตลาดพระเครื่องนะครับ คึกคักกันนะครับ แล้วก็ ผลไม้ส้มโอ <laughs> คุณแววตากำลังซื้อผลไม้นะครับ ส่วนบุญทรงถึงก็ดูบรรยากาศทั่วๆไปครับ บรรยากาศดีมากๆครับ หมอกหนานะครับ อากาศเย็นสบายนะครับ ไหว้พระธาตุลำปางหลวงแล้วก็ สิไป
งานได้กินของอร่อยรับรอง
หม้องอื่นต่อนะครับ ยังบ่รู้ว่าสิไปไสนะครับ แต่ว่าตื่นเช้ามื้อนี้คิดได้ตรงนี้ก็มาที่นี่ก่อนนะครับ
ที่อื่นมาปลูกนะครับ
คุณลุงครับไอ้ส้มโอลำปางเป็นยังไงบ้างครับ
หวานอร่อยครับรสชาติรสชาติไม่ต้องกลัวครับเหมือนเหมือนกับที่ปลูกนู่นเลยครับ
ใช่ไหม ใช่ไหม
ปลูกได้หมดถ้าพิมพ์สยามก็ปลูกได้
ครับผม
คราวแล้วผมเอาที่พิมพ์สยามมาขายสิบลูกหมดเลย
ครับผม
ครับ
คุณลุงรับประกัน
ครับ
ส้มโอเมืองลำปางอร่อยหวาน หวานเจี๊ยบคุณลุงบอก โอเคครับ
ครับ
เก็บเก็บใส่รถครับ <laughs> เรากินแบบนี้ดีไหม
ดูไก่ย่าง
หึ ร้อนๆเนี่ย
เออ
ทานร้อนๆตอนเช้า
เป็นหลอมเป็นป้า เป็นตลาดสด ร้านกับข้าวอยู่นอกของร้าน แค่สองร้าน
ซื้ออะไร จะขายอะไร <laughs> ขายช่วยคุณป้า
ให้หนูว่าอะไรนี่เป็นไว้ เอาไว้บนรถ ทานไม่หมดก็เอาไว้
เดี๋ยวผมยกเองตัวไหนตัวนี้ อ๋อนี่อยู่ <laughs> มีอยู่
ป้าเนี่ยอย่างนั้น
ข้าวเหนียวก็มี ไม่มีข้าวครับ
ครับอยากอยากจะไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่ รอแป๊บนึง
คุณแม่ <laughs> ยังไม่มีข้าว
แต่ว่าลุงไปเก็บตังค์ในตลาดกำลังมา
ไปเก็บตังค์ใช่ไหมคุณลุง
ครับเก็บตังค์ตลาดกำลังมา
ตอนนี้คุณ ยายตักให้แล้วใช่ไหมครับ ตรงนี้เราจะทานข้าวกันตรงนี้ โอเค ข้าวเหลากับข้าวสวย บุญส่งถึงได้นี่ครับ อ่อมเนื้อ เปื่อยๆเลย
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
เปื่อยๆเลย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ บุญส่งถึงได้อ่อมเนื้อเปื่อยๆเลย ข้าวเหนียวร้อนๆนะครับ ครับ อร่อยไหม นี่ ร้อนๆ <laughs> อร่อยครับ ข้าวเหนียว แม่ซื้อกี่ตัวครับ
สองค่ะ
สองตัวฝากลูกชาย
ลุงคะคุณตา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ จะมาไหว้ วัดพระธาตุลำปางหลวงครับ ตรงนี้ บ่งบอกถึง ความรุ่งเรืองในอดีตกาล ความยิ่งใหญ่อลังการ ของเขลางนคร วัด พระธาตุลำปางหลวงครับ เป็นวัดเก่าแก่ เป็นวัดไม้นะครับ สมัย พระนางจามเทวีนะครับ พุทธ มีอายุราวพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ ไม้ก็ยังไม่ผุพังนะครับ แล้วก็สวยงามมากๆนะครับ เป็นวัดไม้นะครับ ที่มีอายุ นับพันปีที่ยัง มีให้เราได้ รับชมอยู่นะครับ วัด พระธาตุลำปางหลวงแห่งเขลางนครนะครับ ลำปางนะครับ นี่ก็คือองค์พระธาตุลำปางหลวงนะครับ ก็ ตั้งอยู่ในบริเวณวัดพระธาตุลำปางหลวงนะครับ